สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตร หลังจากที่เด็กๆฝึกการวัดมาแล้วนะคะ ฝึกการเปรียบเทียบมาแล้ว เราจะมาดูว่าเราสามารถคาดคะเนสิ่งของต่างๆ ได้ตรงกับที่เราจะวัดหรือเปล่านะคะ หรือการคาดคะเนเป็นยังไงนะคะอย่างเช่นถ้าครูจอยมียางลบอยู่1ก้อน ครูจอยอยากรู้ความยาวของยางลบ แต่ตอนนี้ครูจอยอยู่ข้างนอกครูจอยไม่มีไม้บรรทัดมาวัด ครูจอยต้องทำยังไงดีนะ คะอย่าลืมนะในการวัดแต่ละครั้งเราต้องมีจุดเริ่มต้น ครูจอยต้องใช้การคาดคะเนดู สมมุติว่านะคะที่ครูจอยกำหนดให้นะคะรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้แทนความยาว1เซนติเมตรครูจอยเปรียบเทียบให้เด็กๆดูเฉยๆนะแต่ถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่าโดยไม่ใช้กระดาษตรงนี้ก็ได้นะคะ โดยไม่ใช้จุดสีแดงตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าเป็นความยาวเท่าไหร่ก็ได้ สามารถคาดคะเนด้วยสายตานะคะแต่ตรงนี้ครูจอยทำให้เด็กๆรู้ว่า จุดสีแดงตรงนี้มีความยาว1เซนติเมตรแต่ถ้าเด็กๆจะลองมองดูว่า ยางลบก้อนนี้ ยาวเท่าไหร่นะคะเด็กๆลองคาดคะเนด้วยสายตาแต่ถ้าไม่คาดคะเนด้วยสายตาเราทำยังไงการวัดใช่ไหมคะ เราต้องใช้กระดาษทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 อันเพื่อที่จะคำนวณนะคะว่าความยาวของยางลบก้อนนี้ยาวเท่าไหร่แต่เราไม่มีกระดาษในมือมากพอขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะคะครูจอยก็เลยให้เด็กๆฝึกคาดคะเนดูว่า ยางลบก้อนนี้ยาวเท่าไหร่เด็กๆลองคาดคะเนดูสิคะเมื่อกี้เราลองวัดแล้วเด็กๆลองคาดคะเนดูใช่ไหมเด็กๆก็จะรู้ว่ายางลบก้อนนี้ยาวเราคาดคะเนความยาวของยางลบก้อนนี้คือ6เซนติเมตร แล้วกลับมาที่บ้านเรามาวัดดูสิคะ ในการวัดต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเห็นไหมคะเด็กๆก็จะเห็นว่ายางลบก้อนนี้วัดจริงเราวัดความยาวจริงๆของยางลบก้อนนี้ได้ที่6เซนติเมตร นะคะครูจอยลองมาดูมีครูจอยคิดทานไอศครีมหมดครูจอยอยากรู้ว่าไม้ไอศครีมที่เขาเอามาใช้น่ะ ยาวเท่าไหร่ครูจอยก็เลยลองคาดคะเนดูเด็กๆคิดว่าไม้ไอศครีมตัวนี้ยาวเท่าไหร่ กรอบความยาวตัวนี้ เป็นค่าประมาณที่1เซนติเมตรนะคะความยาวคือ1เซนติเมตรนะคะเด็กๆคิดว่าไม้ไอศครีมตัวนี้ยาวเท่าไหร่ดีนะเราลองมาดูคาดคะเนดูสิคะครูจอยลองคาดคะเนไม้ไอศครีมแท่งเนี้ยอันนี้ยาวไว้ที่7เซนติเมตร ในการคาดคะเนอาจจะสั้นหรืออาจจะยาวกว่าการที่เราวัดจริงก็ได้นะคะไม้ไอศครีมครูจอยคำนวณไว้คาดคะเนไว้ที่7เซนติเมตรครูจอยกลับมาถึงบ้านถือไม้ไอศครีมกลับมาด้วยลองมาวัดดูจริงๆเห็นไหมคะเด็กๆก็จะเห็นว่าครูจอย คาดคะเนผิดไป1เซนติเมตรแต่ผิดไหมไม่ผิดนะคะ ถือว่าเป็นการคาดคะเน เราคาดคะเนคำตอบที่จะเกิดขึ้น แล้วเรามาวัดจริงๆนะคะ ในการวัดเราต้องมีอะไรเอ่ย มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด เสมอนะคะ เราวัดจริงไหมไอศครีมได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ทั้งหมด 8 เซนติเมตร เห็นไหมคะ ในการคาดคะเนไม่จำเป็นต้องว่าคาดคะเนตรงนะ เราอาจคาดคะเนคลาดเคลื่อนมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ อันนี้คุณจะคำนวณไอศครีม คุณจะคาดคะเนคลาดเคลื่อนไปด้วย เพราะคุณจะคำนวณคาดคะเนไว้ที่ 7 แต่พอมาวัดจริงได้ที่ 8 เซนติเมตรนะคะ อ่ะคุณจะมีส้อม ส้อมครูจอยลองคาดคะเนไว้ที่เท่าไหร่ดีนะ เด็กๆคิดว่าส้อมจะยาวกี่เซนติเมตรคะ ส้อมยาวครูจอยคาดคะเนไว้ที่ 10 เซนติเมตร เราลองมาวัดจริงดูสิคะ ส้อม มีจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด เมื่อกี้เราคำนวณไว้ที่เท่าไหร่ 10 แสดงว่าวัดจริงก็ได้ที่ 10 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราคำนวณถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเราลองมาดูนะคะ ที่ถาดไม้นะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ยครูจอยลองคำนวณไว้ที่ 6 ดีกว่า เด็กๆลองคำนวณดูนะคะว่าแล้วเรามาวัดจริงกันดูนะคะว่าจะได้ตรงกันไหมนะคะเสร็จแล้วเราลองมาวัดจริงกันดูนะคะ ว่าถาดไม้ยาวเท่าไหร่นะคะ ลองวัดจริงดูมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเมื่อกี้ครูจอยลองคำนวณไว้ที่ 6 คาดคะเนไว้ที่ 6 พอมาวัดจริงได้ที่ 7 เห็นไหมคะครูจอยคาดคะเน ความยาวไว้ได้น้อยกว่า แต่ผิดไหมไม่ถือว่าผิดนะคะ เพราะเราไม่ได้มีเครื่องมือวัดในตัวเราคาดคะเนด้วยสายตานะคะ ในการคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ เป็นการบอกความยาวที่ใกล้เคียงกับความยาวจริงอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะ โดยเทียบกับ1 เซนติเมตรนะคะ เด็กๆลองนำไม้บรรทัดไปวัดสิ่งของความยาวสิ่งของรอบตัวดูนะคะ ก่อนวัดลองคาดคะเนดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าเด็กๆจะวัดได้ตรงกับที่เราคาดคะเนหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะว่าเด็กๆจะทำได้ไหมนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ